สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมมา อยู่กับผมเจดีอานายโอนนะครับผมช่วงบ่ายๆวันนี้แมวปูน งุยเด็กนี่ วันนี้เลยจะมา ยำสบายกินคนเดียวครับเยอะมากแมวปูนดูนี่ เยอะมากไม่ใช่น้อยๆนะนี่มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการปรุงกันเลยดีกว่านะฮะขออนุญาตเปิดพัดลมแป๊บหนึ่งกระเดา นะครับผม เปิดพัดลมก่อนนะครับนะ อันดับแรกที่ผมจะใส่นะครับผมนี่ หอมแดง ใส่ไปเลย นี่ ตีพงภาษาไทยเรียกว่าพริกป่น ภาษาเขมรเรียกว่าอันตีพง วันนี้ ง่วงนอนนะเมื่อเช้าก็ปวดหัวเนื่องด้วยได้กลิ่นผ้าใหม่นะครับก็เลยซักเสร็จแต่ไม่ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาเลยยังมีกลิ่นผ้าก็เลยแบบ ปวดหมอง นะครับผมผงชูรสนะครับอายิโนโมเดยีฮี อืมอายิโนโมโตะนั่นแหละใส่เยอะก็อร่อยเยอะแมวโปนี่ ตามที่คำนวณเอาไว้ <laughs> ก็น่าจะกระบาลตัมปีนะฮะ น้ำตาลแมวโปนี่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำตาล ภาษาไทยเรียกน้ำตาลภาษาเขมรเขาเรียกว่าสกอร์ นะครับ รนาทีเฮลกับโมเดอร์แมวบางโปเนยนี่ไตรไพรสุดเด็ดเลย ไตรไพรนี่ติงโมนี่มาทองปรำดมได้นี่ ไตรไพร ปลาจมครับ อันนี้เป็น ปลาจมถุงละห้าบาทครับทุกคน ปลาจมปลาซิว ไม่ใช่กุ้งจมนะครับอันนี้ งานนี้ละเมอ ขี้แตกแน่ อืม ใส่ไปหมดเลย นะครับไม่ต้องไปเก็บไว้น้องไปเอาโบหน่อยนะ อือ โอ้สีสัน สีสันเริ่มมาแล้วแมวบนดู เริ่มมาแล้วสีสันเริ่มมาแล้ว โอ้โห กลิ่น เฮ้ย กลิ่นอะไรไม่รู้มันคือกลิ่นไตรไพรนั่นเองนะฮะ ชิมก่อน อืม ยังไม่เค็ม น้ำปลา เพิ่มความนัวนิดนึง เพิ่มความเค็ม น้ำตาลอีกสักเล็กน้อย อืม ไม่มีข้าวคั่วใส่แมวโบถ้ามีข้าวคั่วนี่คือสุดยอดเลย แมวโบนี่ดู หน้าตานี่รับประทานมากเลยแมวโบเอ้ย <laughs> นี่เคยมาเจดีอานายโอนแมวปูน นะ โอ้นุ่ติดไตรทำกระบอก นี่ที่ให้ดูจะจะไปเลย นะครับผม ยามบายบาย นี่จานใหญ่ครับผมทุกคน โอ้มานายเอ้ย นี่ ฝีมือดีเจนายโอนครับทุกคนใครหิวก็ตามมาเด้อนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ยำสบาย